ครับผมวันที่เริ่มปลูกป่านะครับผมวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับผม เป็นการรวมพลังปลูกป่านะครับของ Young Smart Farmer จังหวัดมุกดาหารนะครับ ร่วมกันทำกิจกรรมนะครับปลูกป่า นะครับ เป็นต้นยางนา นะครับ ต้นประดู่ นะครับ ต้น ชิงชันนะครับผม มาจากทั้งเจ็ดอำเภอนะครับ เป็นการรวมพลังกันนะครับ เสียสละเวลามานะครับทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ ในการอบรมนะครับ ในการอบรม นะครับ มีทั้งเจ้าหน้าที่นะครับผม ครับมาปลูกร่วมกันปลูกป่านะครับ ถือว่าเป็นป่านะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับผม เชิญชมป่ายางครับผม
ครับผมวันนี้ก็จะพามาชม สวนยางนะครับ สวนต้นยางนะครับผมปลูกมาได้สองปีนะครับผม จะพามาดูว่าเออต้นยางสองปีนี้จะโตได้ขนาดไหนนะครับผม ยางนี้ก็ยางก็จะจะแบ่งเป็นสอง เป็นสองประเภทนะครับ ก็คือ แบ่งเป็นสองประเภท ก็คือต้นยางเนื้อเนื้อสีแดงนะครับออกเนื้อสีแดงกับเนื้อสีขาว คนที่เล่นไม้จะรู้นะครับผม แต่ว่าตัวนี้เป็นเนื้อสีแดงนะครับ ก็คือ เราจะไปหาแหล่งพันธุ์มานะครับผม แหล่งพันธุ์ต้นยางนะครับ เนื้อสีแดงใบเขาจะใหญ่นะครับ ส่วนเนื้อสีขาวใบเขาจะเล็กๆนะครับ ครับผม กดเดี๋ยวพาไปดูว่าต้นไหนเป็นยังไง ครับ ต้นนี้ก็จะเป็นต้น ชิงชันนะครับ เนื้อเขาจะเป็นเนื้อคล้าย คล้ายกับพยุง แต่เขาจะมีน้ำหนักมากกว่านะครับ ต้นชิงชัน เนื้อเขาจะหนักกว่านะครับ หนักกว่าพยุง นะครับ ที่ผมปลูกในสวนนะครับ แล้วก็จะมีต้นประดู่ นะครับ ต้นประดู่ เดี๋ยวมาดูต้นประดู่นะครับ ต้นประดู่ยังเล็กๆอยู่นะครับผม แต่ประดู่นี้อาศัยประมาณสักยี่สิบปีนี่ แป๊บเดียวนะครับผม ขายได้ลำละเป็นแสนกว่านะครับผม น่าปลูกนะครับ พืชอีกตัว นะครับผม ครับผมการดูแลต้นยางที่ปลูกนะครับผม ก็จะตัดหญ้า ปีหนึ่งตัด ถ้าไม่มีเวลาก็ตัดสองครั้งนะครับ คือต้น ต้นฝนกับปลายฝนนะครับ ประมาณต้นฝนกับปลายฝนนะครับ เพราะว่าเขาจะได้หญ้าจะได้มาคุมนะครับ มาคุมโคนต้นยางนะครับผม หรือก็คุมคุมดินที่เราตัดนั่นแหละครับ ก็ถ้าถ้าอย่างดีก็สี่ปีละสี่ปีหนึ่งก็สี่ครั้งนะครับ ตัดหญ้า นะครับ ตัดหญ้าปีหนึ่งก็สี่ครั้ง มันจะ ทำให้ต้นยาง โตได้ไวเหมือนกันนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ผมต้นยางนานะครับ อายุสองปี แต่เรามีพืชอ่าใต้ต้นยางนานะครับ เขาเรียกว่าป่าห้าระดับ ผมก็จะใส่ต้นผักหวานนะครับ ต้นผักหวานนะครับผม อ่าผักหวาน อันนี้ก็ ปลูกอ่าที่หลังต้นยางนานะครับ เพราะว่าต้นยางนาประมาณเกือบจะหนึ่งปีแล้วเราก็มาใส่ผักหวานทีหลังนะครับ ต้นก็ถือว่าโตดีนะครับผักหวาน ก็พอได้เก็บกินได้นะครับผมทำให้พื้นที่เราก็เซฟไปอีก นะครับ สามารถปลูกได้ด้วยกันนะครับ ผักหวานกับยางนานะครับผม ในสวนก็จะปลูกชิงชันด้วยนะครับ มีต้นชิงชันนะครับ แล้วก็ต้นประดู่นะครับ ขาดแต่ต้นแดงนะครับ ถ้าถ้าไม้ ถ้าพวกไม้ตระกูลนี้ต้องพยายามปลูกไว้นะครับ ไม้ยืนต้นต้นต้นใหญ่นะครับผม มีแดงประดู่ชิงชันนะครับ ยางนานะครับ เขาปลูกไปด้วยกันได้นะครับ เป็นเป็นพืชอ่าเอื้อเฟื้อกันนะครับผม ทำให้มันเป็นป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับผม นะครับผม ด้านหน้านี้ก็เป็นต้นประดู่นะครับ ประดู่จะสูงเร็วกว่าเพื่อนนะครับ สามเมตรแล้วครับ สามเมตรแล้ว สูงสามเมตรแล้วครับผม นะครับ ครับดูความสูงเขา ครับ ไอ้นี่ก็ขนาด ต้นยางนะครับ ปลูกสองปี เขาโตขนาดไหนก็ประมาณนี้แหละครับอ่าขวดอัดลม นะครับผม เปรียบเทียบขนาดขวดน้ำอัดลม หนึ่งจุดสองห้า ลิตรนะครับ สูสีกันนะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะครับ ปลูกไว้ท่านใด มีเวลาว่างก็ปลูกไว้นะครับ ต้นยาง หรือไม้ป่านะครับ แต่ละชนิดแป๊บเดียวเขาก็โตครับผม